เป็นโรตาเรียนได้อย่างไรครับ
ผมรู้จักสโมสรโรตารี่เนี่ยตั้งแต่ผมเรียนอยู่ต่างประเทศ แล้วเมื่อเดินทางกลับมาในเมืองไทยเนี่ยผมก็ขาดเพื่อน ผมและคุณประกรณ์ทวีสินเนี่ยซึ่งเราอยู่สโมสรโทสมาสเตอร์คลับด้วยกัน คุณประกรณ์ก็บอกเอ้ยวุฒิชัยลองมาดูเรื่องโรตารี่บ้าง ผมกับคุณประกรณ์ก็มาเยี่ยมสโมสรโรตารี่ เป็นสโมสรแรกสมัยนั้นเนี่ยโรตารี่มีอยู่ไม่กี่สโมสร โดยเฉพาะสโมสรที่พูดไทยก็มีธนบุรีซึ่งมีชื่อมากในตอนนั้นพอเข้ามาในโรตารี่ธนบุรีผมก็แปลกใจมากที่เจอญาติสนิทของผมเช่นคุณสุกิจวังหลีเอ่ยคุณโพธิพงษ์ร่ำซำเอ่ยเลยทำให้ผมอยากอยู่โรตารี่แล้วหลังจากที่6เดือนไปเยี่ยมสโมสรเป็นประจำอยู่6เดือนเนี่ยแล้วได้ผ่านพิธีการหลายอย่างของสโมสรโรตารี่ธนบุรีกว่าเขาจะรับเนี่ย ผมก็ได้รับได้ มาเป็นสมาชิกของสโมสรโรตารี่ธนบุรีครับ
ท่านได้อะไรจากการเป็นโรตาเรียนครับ
มันก็ได้หลายอย่างนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้อะไรแต่พอหลังจากที่ได้มาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยผมก็ได้เริ่มรู้ว่าอ๋อผมหนึ่งผมจะได้เพื่อนเยอะ โดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยธนบุรีเนี่ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ เราก็เป็นเด็กที่สุดเนี่ยเราก็ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วการร่วมทำบุญทำทาน ถ้าหากผมทำเองเนี่ยผมคิดว่าผมคงจะทำได้น้อยเพราะว่า เงินเรามีจำกัดแต่ถ้าเงินจำนวนเนี่ยเราไปร่วมกับสโมสรโรตารี่เนี่ย กับคนอื่นที่มาร่วมด้วยมันเป็นกองใหญ่สามารถทำบุช่วยเหลือสังคมได้เยอะแล้วโดยเฉพาะเนี่ยการบริจาคให้แก่มูลนิธิโรตารี่ซึ่งผมบริจาคเป็นประจำเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเราบริจาคเพื่อให้เงินเข้ามาช่วยในภาคเราแต่ กับบริจาค1,000 เหรียญอีก 50% กลับมาในภาคเราแต่อีก 50% มันไปทั่วโลกครับ ถ้าผมบริจาคอยู่ในนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเงินผมอยู่เพียงแต่อยู่ในนี้แต่เงินที่ผมบริจาค 1,000 เหรียญนี่มันไปทั่วโลกนะครับทำให้ผมดีใจว่าสิ่งที่ผมเป็นสมาชิกโรตารี่เนี่ยผมได้สิ่งเหล่านี้กลับมาครับ
กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ที่ท่านได้มีส่วนร่วมและประทับใจที่สุดคืออะไรครับ
คือพูดแล้วก็มีวันนี้คือมูลนิธิครับที่ผมมีส่วนร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยดูการขจัดโรคโปลิโอของโรตารี่สากลเขาเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์ทั่วโลกและเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากซึ่งผมคิดว่าโครงการเนี่ยโครงการที่ผมทำเนี่ยเป็น โครงการที่ผม มี impression ที่ดีที่สุดครับ
การที่ได้บำเพ็ญประโยชน์กับโรตารี่มีผลกระทบในการเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างไรครับ
ผลกระทบมันก็มีบ้างนะครับแต่ผมจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกระทบกับชีวิตผมยังไงแต่ที่สิ่งที่กระทบกับผมคือว่าผมจะมีเพื่อนมาก ผมจะรู้จักต่างจังหวัดมากขึ้น พูดจริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเดินทางไปต่างจังหวัดเท่าไหร่เมื่อสมัยแรกๆนะฮะจะเป็นเหมือนกับว่าโง่เขลาเลยเรื่องต่างจังหวัดเขามีอะไรแต่หลังจากที่เป็นโรทาเรียนแล้วหลังจากที่เป็นนายกแล้วหลังจากที่เป็นผู้ว่าการภาคแล้วเนี่ย ผมรู้จักต่างจังหวัดมากขึ้นผมเห็นชีวิตของคนต่างจังหวัดเขาเป็นยังไงเห็นชีวิตของเด็กนักเรียนของต่างจังหวัดเขาเป็นยังไงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า มีความรู้สึกดีๆว่าสิ่งที่เราจะช่วยเขาหรือสิ่งที่เราพร้อมจะช่วยเขาเนี่ยมันจะถึงมือเขาจริงๆครับ